สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ในช่วงของการทำนายดวงนะคะเป็นดวงรายเดือนนะคะประจำเดือนมกราคม 2568 นะคะจัดทำขึ้นมาเป็นของชาวราศีกุมนะคะแล้วก็ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมสามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะเรามาดูกันว่าพลังงานไพ่จะสื่อสารนะคะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับชาวราศีกุมนะคะก็ก่อนอื่นเลยขอสวัสดีปีใหม่นะคะกับแฟนๆทุกๆคนนะคะขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีนะคะเป็นปีที่ยอดเยี่ยมเป็นปีแห่งความสุขสมหวังของทุกๆคนเลยนะคะเรามาดูกันนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารนะคะพลังงานกับคุณนะคะ ของชาวราศีกุม เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ ต่อมาจ้านะคะ Page of Wands นะคะเด็กถือไม้เท้า6ไม้เท้านะคะ เป็นไพ่4ถ้วย3ดาบนะคะทุกคน9ไม้เท้านะคะ6ถ้วยนะคะ The Hermit นะคะ9ถ้วยแล้วก็สุดท้ายของคุณนะคะ เป็นไพ่5เหรียญนะคะสำหรับในดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะก็ในอดีตที่ผ่านมา ก็ไม่ค่อยมีความสุขสักเท่าไหร่ชีวิตมันลุ่มๆดอนๆนะคะอาจจะมีปัญหามาจากคนรอบตัวคนรอบข้างที่เอาความวุ่นวายเอาความเครียดความทุกข์นะคะมาให้คุณคอยจัดการช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะสถานการณ์ตอนนี้นะคะก็ดีขึ้นนิดนึงกว่าแต่ก่อนเลยนะคะเพราะว่าคุณอาจจะเริ่มเห็นแสงสว่างแห่งความหวังในเส้นทางทางการเงินโอกาสทางการเงินหรือว่าตัวคุณพลิกฟื้นขึ้นมาได้นะคะรู้สึกมีพละกำลังทั้งทางร่างกายและจิตใจนะคะมีแรงบันดาลใจนะคะมีเป้าหมายอะไรต่างๆในชีวิตชัดเจนขึ้นเนาะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนคุณเข้าถึงสัจธรรมในชีวิตได้ดีมากขึ้นหลายๆคนอยู่กับการสวดมนต์การนั่งสมาธินะคะหรือว่าการสะสมบุญบารมีในรูปแบบของการทำบุญทำทานได้เหมือนกันนะคะดูคุณเป็นเหมือนพลังงานการเข้าถึงหลักศาสนามากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่จิตใจความรู้สึกของคุณเบิกบานมากนะคะนะแล้วก็มีเรื่องราวอะไรต่างๆเกิดขึ้นแน่นอนในเดือนนี้เดี๋ยวมาดูทีละเรื่องนะคะในเรื่องของการงานนะคะคุณโดนรบกวนถูกรบกวนจากศัตรูอริคนที่คิดร้ายในการใส่ร้ายคุณในการทำลายชื่อเสียงทำลายความน่าเชื่อถือทำลายภาพลักษณ์ทำให้การงานของคุณเนี่ยเหมือนโดนแช่แข็งเอาไว้เลยนะคะจะดีก็ไม่ดีจะล่วงก็ไม่ล่วงแต่มันอยู่ในพลังงานแบบลุ่มๆดอนๆนะคะเนาะมันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าเราเต็มที่กับงานนะแต่ผลลัพธ์ทางการงานมันออกมาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ในตอนต้นปีนี้ดูคุณมีการวางแผนอย่างรัดกุมมากยิ่งขึ้น หรือว่าอาจจะมีการใจจดใจจ่อกับแผนของการทำงานอย่างชัดเจน และก็เป็นลักษณะการแสดงความรับผิดชอบ การดูแลเอาใจใส่ออกมาเป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้คุณกำลังมีไฟในการทำงาน มีความกระตือรือร้นนะคะ เมื่อเทียบกับจากแต่ก่อน แต่ก่อนนี้คุณเฉื่อยมากเลยอะค่ะ คุณแบบเหมือนคุณรู้ว่าคุณจะต้องทำอะไร คุณรู้ว่าการประสบความสำเร็จมันมีขั้นตอนอย่างไร แต่คุณไม่สามารถที่จะผลักดันตัวเองให้ไปทำงานได้ มันเป็นพลังงานของความ เฉื่อยชานะคะ แบบเป็นลักษณะของความอึดอัดทางกายทางใจนะคะ ไม่มีพลังในการทำงาน แต่ปัจจุบันนี้นะคะ มีพลังในการทำงานดีเยี่ยมนะคะ แล้วคุณก็มีเป้าหมายของการตั้งใจจะประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ แน่นอนค่ะ เส้นทางกับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ ผลลัพธ์การทำงานของคุณจะออกมาดีขึ้น ถ้าคุณไม่ใจร้อน ไม่รีบเร่ง ไม่กดดันตัวเองมากเกินไป คุณจะได้ตามสิ่งที่คุณต้องการนะคะ ในเดือนนี้นะคะ คุณจะได้ข่าวของศัตรูคนที่ทำร้ายทำให้คุณเสียโอกาสในเรื่องของการงาน ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่ผ่านมา ศัตรูจะพ่ายแพ้หมดพละกำลังไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้ แล้วเขาก็ค่อยๆสูญหายไปจากชีวิตของคุณ เงียบหายไปจากชีวิตของคุณได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้อ้อมมองว่ามันเป็นข่าวดีเนาะ ข่าวดีทั้งในเรื่องของเรามีแรงบันดาลใจขึ้น และคนที่ทำร้ายเราเขาก็หายไปจากชีวิตเราแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับการปกป้องการดูแลจากพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย อันนี้ก็มีส่วนนะคะในการขับไล่ปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้กับคุณนะคะ ในเรื่องการงานของชาวราศีกุมนะคะ มันอยู่ในช่วงของการพยายามมากเลยค่ะ มันมีลักษณะตัวคุณคือพยายาม balance เวลาในการทำงานนะคะ พยายามต่อสู้กับสิ่งที่มันเป็นปัญหา สิ่งที่มันขัด สิ่งที่มันลังในดวงชะตาของคุณ คุณก็สู้กับมันอยู่อะ เหมือนเราสู้กับมารนะคะ หมู่มารทั้งหลายนะคะ ในสิ่งนี้เขาบอกว่าคุณจะมีชัยชนะไหม เดี๋ยวมาดูกันนะคะ คุณจะมีชัยชนะไหม มีคนคอยตั้งแง่ในการกลั่นแกล้งคุณอย่างรุนแรงเลยนะคะ แรงมากชนิดที่ว่าจะไม่ให้คุณได้ผุดได้เกิดเลยในการตั้งใจที่จะทำลาย แต่คุณเป็นเก้าถ้วยนะคะ เก้าถ้วยมาทั้งใน2สำรับเลย นั่นแปลว่าคุณจะประสบความสำเร็จอยู่ในจุดที่สบายตัวล้านลาชิลๆนะคะ ส่วนคนที่คิดไม่ดีกับคุณแพ้ภัยตัวเองแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งชัยชนะของคุณ เป็นเดือนแห่งการเติบโต เป็นเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ทรงพลังมากๆของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ หลายๆคนมีปัญหาในเรื่องของบริวาร เดือนนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารนะคะ ที่ทำมานานทำงานมานานกับคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ของการโยกย้ายลาออกก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีเกณฑ์ในส่วนตรงนี้เนาะ อ้อมองว่า มันเป็นช่วงที่คุณชนะนะชนะเลิศมากเลยอะค่ะชนะเลิศกับคู่แข่งทางการงานชนะกับคนที่คอยทำร้ายลับหลังกลั่นแกล้งทำลายชื่อเสียงขัดขวางการเติบโตการก้าวหน้าเอาเป็นว่าเดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดีคุณจะหลุดพ้นและคุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการกับความเพียรพยายามของคุณมาทั้งหมดนะคะเนาะมันเป็นการเติบโตแล้วนะคะคุณก็จะมีความสุขขึ้นนะคะสบายใจมากขึ้นนะคะต่อมาเรามาดูในเรื่องของดวงการเงินกันการเงินของชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างนะคะในส่วนของการเงินเนี่ยจริงๆก็มองว่ามันก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในอดีตที่ผ่านมาเพราะว่ารายได้มันแทบไม่เข้าเลยมันหยุดนิ่งนะคะแล้วคุณก็รู้สึกกดดันตัวเองเพราะคุณมีปัญหารายรับรายจ่ายอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยในสิ่งที่เห็นขึ้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเดี๋ยวการเงินของคุณจะค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นในเดือนนี้นะคะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังให้ความสำคัญต่อการทำงานเป็นอย่างดีเลยความมุ่งมั่นความตั้งใจความเพียรพยายามความอดทนของคุณนะคะคุณมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานเพราะฉะนั้นการเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะคะจะค่อยๆฟื้นฟูขึ้นหลังจากที่มีคนคอยขัดขวางนะคะแกล้งคุณทุกอย่างเลยมันทำให้คุณเสียหลักไปเยอะมากเลยแต่คุณจะพลิกฟื้นกลับมาได้นะคุณจะดึงเงินของคุณมาได้มากยิ่งขึ้นรู้สึกว่าคนแกล้งคุณนี่จะเยอะนะส่วนใหญ่ไปเกี่ยวข้องกับมนต์ดำโดยไสยศาสตร์เนี่ยนี่เยอะเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่คนคนเดียวมันเป็นลักษณะของคนกลุ่มใหญ่นะคะที่จองล้างจองผลาญคุณเลยตั้งใจที่จะทำลายคุณเลยไม่อยากให้คุณรวยไม่อยากให้คุณสบายไม่อยากให้คุณได้ดิบได้ดีนะคะเหตุใดถึงทำได้ขนาดนี้แค่คำว่าริษยาคำเดียวค่ะทุกคนมันเป็นการแบบต้องการให้คุณแย่นะคะต้องการให้คุณขายของได้นะคะไม่ให้มีคนมาซื้อของคุณอย่างเงี้ยนะคะคือคิดไปแบบนั้นแต่สุดท้ายเวรกรรมมันเข้าตัวเขาหมดเลยนะคะทุกอย่างมันก็สะท้อนคืนกลับไปหาเขาชีวิตเขาก็ลุ่มลุ่มดอนดอนแทนที่เขาจะได้เงินเขาก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ได้เห็นอะไรที่มันชัดขึ้นหรือเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องบ้านที่อยู่ที่อาศัยกำลังจะโดนยึดนะคะกำลังอยู่ๆมันก็มีปัญหาเรื่องพวกนี้เข้ามานั่นแหละค่ะคือเวรกรรมตามสนองเขาแต่ในส่วนของคุณยังไงคุณก็จะได้รับนะคะในสิ่งที่มันเป็นของของคุณนะคะถ้าคุณขยันคุณมีความเพียรพยายามคุณอดทนแล้วนะคะขอบอกเลยว่าคุณจะได้ตามที่คุณตั้งใจทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวการเงินก็เข้านะคะขออย่างเดียวว่าคุณอย่ากดดันตัวเองนะคะอย่าเครียดจนเกินไปทำแบบสบายๆแต่ให้เรามีวินัยกับหน้าที่การงานของเราทำให้มันได้ต่อเนื่องแล้วเงินจะเข้ามานะคะขอเป็นกำลังใจให้เพราะว่าการต่อสู้ของคุณเนี่ยมันต่อสู้มาอย่างยาวนานและเป็นการต่อสู้เพียงลำพังคนเดียวด้วยซ้ำนะคะมีแต่คนลุมแกล้งคุณลุมทำร้ายคุณนะคะแต่คุณยังมีพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นคอยช่วยเหลือคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะคะในส่วนนี้นะทีนี้เรามาดูกันนะคะในด้านของ ดวงสุขภาพนะดวงสุขภาพเป็นยังไงบ้างก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของการเบื่ออาหารท้องผูกขับถ่ายไม่ได้นะคะหรือมีเกี่ยวข้องกับหัวใจมีเกี่ยวข้องกับผิวหนังแห้งนะคะเป็นริ้วรอยได้เยอะกว่าผิดปกตินะคะตัวคุณก็อาจจะขาดการดูแลนะคะขาดการดูแลตัวเองปล่อยปละละเลยตัวเองมากเกินไปอะไรต่างๆตรงนี้ก็มีส่วนนะคะแต่ในเดือนนี้สุขภาพของคุณมันจะดีขึ้นเนื่องมาจากว่าคุณมีการวางแผนในการดูแลสุขภาพตัวเองได้อย่างชัดเจนมีเป้าหมายตรงนี้ชัดเจนขึ้นนะคะแต่ก็ยังอาจจะรู้สึกว่าเหนื่อยๆกับการทำงานเยอะอยู่เหมือนกันนะมันเป็นแบบช่วงที่คุณแอบกดดันตัวเองอะแอบเร่งว่าเราจะต้องได้เงินเยอะๆการที่เราจะได้เงินเยอะเราก็ต้องทำงานเยอะขึ้นอะไรเช่นนี้นะคะตัวคุณก็ คิดไปแบบนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะของการโหมการทำงานหนักนะคะแต่เอาเป็นว่าคุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการนะคะคุณจะได้รับนะคะคุณจะสมความปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเพราะมองว่าสุขภาพของคุณจะดีวันดีคืนถ้าใครอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ บุคลิกนะคะ คุณก็จะทำได้ดีเลยนะคะเอาเห็นการลดน้ำหนักได้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการใส่ใจในเรื่องของโภชนาการมากยิ่งขึ้นก็มีส่วนได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมานะคะทุกคนเรามาดูกันต่อนะคะในเรื่องของดวงความรักค่ะความรักของชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับในส่วนนี้นะคะราศีกุม ความรักความสัมพันธ์คนโสดเป็นยังไงนะคะคุณน่าจะอกหักมาเยอะเหมือนกัน การผิดหวังกับความรักความสัมพันธ์นะคะ เป็นไพ่สามดาบ การโดนหลอก เจอแต่คนที่ไม่จริงใจ เจอแต่ความสัมพันธ์ที่เข้ามาหลอกลวง หรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ทำให้คุณเสียเวลาก็ได้ แต่ตอนนี้คนโสดเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้ว ไม่แคร์ ไม่คาดหวังอะไรใดๆกับใครแล้วนะคะ มันเป็นในลักษณะของการตื่นรู้มากขึ้น การเข้าใจความต้องการ หรือการเข้าใจว่าเราควรมีมาตรฐาน เราควรมีสเปคของตัวเองที่ชัดเจน ไม่ใช่เป็นใครก็ได้ที่จะเข้ามาในชีวิตของเราอะนะคะ แต่ในขณะที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ มีใครที่เคยกักกักในความสัมพันธ์กับคุณ เคยไม่ชัดเจน เคยไม่จริงจังกับคุณ เขากลับรู้สึกหวงแหนและเสียดายคุณมาก กำลังยื้อรั้งคุณเอาไว้สุดพลังสุดชีวิตเลยนะคะ เพื่อไม่ให้คุณไปเริ่มต้นใหม่กับใคร เพื่อไม่ให้คุณได้สมหวังมีแฟนใหม่นะคะมันเป็นลักษณะของเวรกรรมนะคะ เขาไม่ใช่เนื้อคู่ของคุณ เขาคือเจ้ากรรมนายเวร หรือมีแต่คนคอยคุกคามคุณในพลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นเยอะแยะไปหมดเลย ขอให้คุณสวดมนต์นะคะ ทุกคน สวดมนต์และนั่งสมาธิแผ่เมตตากรวดน้ำ คุณต้องทำในสิ่งนี้ทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วพลังงานถ้าคุณเจอเรื่องของการโดนทำมนต์เสน่ห์จากคนนั้นคนนี้ เจอเรื่องลี้ลับอะไรทั้งหลาย เดี๋ยวมันจะหาย เดี๋ยวมันจะค่อยๆหมดไปซาไปนะคะ เพราะว่า พลังงานแห่งอำนาจแห่งพุทธคุณนี้จะช่วยปกป้องคุ้มครอง และจะนำพาให้คุณได้ไปพบกับคู่บุญคู่บารมีของคุณเนี่ยตอนนี้คุณยังมีวิบากกรรมอยู่กับพวกเก่าๆเรื่องราวเดิมๆนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องต่อสู้เขาบอกว่าขอให้คุณนิ่ง ขอให้คุณมีความกล้าหาญขอให้คุณมีความหนักแน่น ไม่ต้องสั่นไหวไม่ต้องรู้สึกกลัวกับสิ่งใด แล้วก็สวดมนต์ทำสมาธิต่อไป แล้วคนพวกนี้จะหายออกไปจากชีวิตของคุณจะเงียบเอง แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ตัวจริงของคุณ ที่เขาจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ พลังงานออกมายอดเยี่ยมมากๆนะคะ ต่อมานะคะเรามาดูในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้างนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนตรงนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เขาอาจจะมองคุณเป็นตัวเลือกแล้วก็กักคุณไว้แบบสุดพลังเลย แล้วชอบใช้คำพูดทำลายความรู้สึกของคุณนะคะ แต่ตอนนี้คุณเดินออกมาแล้ว คุณไม่ได้คาดหวัง คุณไม่ได้คิดที่จะไปต่อกับเขาแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่าเขานิ่งเกินไป เสียเวลากับคุณในการที่จะต้องมานั่งเดาความรู้สึกอ่านใจของเขา คุณมีเป้าหมายต่อการวางแผนทางการเงินต่อในเรื่องของความรักนะคะรักตัวเองนะไม่ใช่รักเขานะคะ มีเป้าหมายต่อการรักตัวเอง มีเป้าหมายต่อหน้าที่การงานอย่างชัดเจนขึ้น คุณมุ่งหวังเลยค่ะว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ กับเส้นทางทางการงานอาชีพโอกาสอะไรต่างๆของคุณ แต่ในขณะที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ได้ดี คนที่เคยปล่อยปละละเลยคุณ ตอนนี้กลับมารู้สึกหวงแหนและเสียดายคุณมากนะคะ เขาไม่อยากจะเสียคุณไป เขาไม่อยากจะให้คุณไปคบกับคนอื่นเลย มันเป็นความรู้สึกที่เขาเหมือนกำลังโดนทอดทิ้ง ถูกคุณทอดทิ้ง เขากำลังทำอะไรบางอย่างลับหลังคุณอยู่นะคะ เรื่องเร้นลับลี้ลับนี่มาเต็มมากเลยนะ ในตอนนี้นะ แอบทำแม้ว่าเขาจะดูทรงเป็นวิทยาศาสตร์ แต่แอบทำนะคะทุกคน เพื่อที่จะดึงให้คุณคืนกลับไปง้อเขา ไปลุ่มหลงเขา ไปรักเขานะคะ มีเรื่องนี้มาเกี่ยวข้อง แต่ทำไม่ได้ผลไม่สำเร็จนะคะ คนคนนี้นะคะ เดี๋ยวเขาก็มีปัญหาทางการเงิน แล้วเขาก็จะไม่สามารถที่จะมาทำอะไรเรื่องพวกนี้กับคุณได้นะคะ คุณจะมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แต่หลักๆขอให้คุณนั่งสมาธินะคะ ทุกคน นั่งสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตากรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ให้พลังงานสิ่งไม่ดีที่มันติดค้างต่อกันมาหลายภพหลายชาติ แล้วคุณพอคุณหมดเวรหมดกรรมปุ๊บ คุณจะหลุดพ้นจากคนนี้ได้สำเร็จ จากคู่เวรคู่กรรม จากคนที่นิสัยไม่ดีที่มันเป็นพลังงานของการคุกคามในการทำร้ายคุณนะคะ มันมีไม่ดีเยอะอะค่ะ มีไพ่ของแบบ สิ่งเร้นลับลี้ลับเข้ามาเร้นลับลี้ลับเป็นพลังงานด้านลบนะที่ทำขึ้นมานะคะดูซิว่าเขาจะได้รับกรรมยังไงนะคะ มันเป็นลักษณะของการคุกคามคุณนะคะ การคุกคาม เขาจะได้รับผลกรรมทางกฎหมายค่ะอยู่ๆก็จะโดนจับเข้าคุกอยู่ๆก็จะโดนคดีความนะคะ มีเรื่องไม่ดีขึ้นเกิดขึ้นกับเขาแน่นอนอย่างต่ำ10 ปีนะคะในผลกรรมที่เขาจะได้รับแล้วนั้นเขาจะเครียดเลยเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่น่าทำแบบนี้เลยเขาไม่น่ามาเล่นของมาเล่นเสน่ห์มาเล่นอะไรคุกคามคุณเลยนะคะมีหลายๆคนโดนมีคนเหมือนพยายามทำเสน่ห์ใส่อยู่นะคะแต่เวรกรรมมันสะท้อนกลับไปในรูปแบบทางกฎหมายคือเขาอาจจะไปทำอะไรบางอย่างแล้วอยู่ๆก็โดนรวบติดคุกไปซึ่งระดับ10 ปีนะคะพอติดคุกปุ๊บถึงมานั่งลื้อฟื้นล่ะไม่น่าไปทำกับคุณแบบนี้ไม่น่า ไปคุกคามคุณเลยถ้าไม่คิดทำอะไรคุณน่ะชีวิตเขาก็คงไม่อยู่ในจุดนี้นะเขาจะสำนึกได้ในวันที่เขาไปอยู่ในคุกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นเวรกรรมสะท้อนที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากๆนะคะเนาะเนี่ยเดี๋ยวคุณจะพ้นนะคะใครที่โดนเขาคุกคามด้วยเรื่องเสน่ห์เรื่องอะไรพวกนี้นะคะเดี๋ยวมันก็หมดไปแต่คุณต้องสวดมนต์นั่งสมาธิทำเป็นกิจวัตรประจำวันให้ได้นะคะแล้วคุณจะผ่านพ้นไปทั้งหมดเลยนะคะต่อมานะคะเรามาดูดวงในเรื่องของ พลังงาน ความรักของคนมีคู่เป็นยังไงสำหรับคนมีคู่น่าจะเป็นการทะเลาะกันบ่อยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกปล่อยปละละเลยไม่ได้รับความสนใจไม่ได้รับการดูแลจากเขาหรือเขาชอบดูหมิ่นดูแคลนดูถูกคุณนะคะชอบเมินคุณไปไม่เห็นคุณค่าในตัวตนของคุณนะคะแต่ตัวคุณคงเจ็บจนด้านชาตอนนี้คุณถอยออกมาจากความสัมพันธ์และอยู่ในจุดของการเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นใหม่หมดเลยไม่แคร์ไม่คาดหวังและมีความสุขกับตัวเองมากยิ่งขึ้นในขณะที่คุณมีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะคะสิ่งที่อ้อเห็นคือมันเป็นพลังงานลักษณะที่แฟนของคุณคนรักของคุณกลับรู้สึกเสียดายและรู้สึกเสียใจมากนะคะมีความต้องการคุณอย่างมากเลยนะคะในตรงนี้อ้อมองว่า มันเป็นความเสียดายแบบอยากครอบครองนะคะมันไม่ใช่ความรักอะรักก็มีนะคะแต่อยากครอบครองอยากเอาชนะซะมากกว่าเพราะฉะนั้นคนคนนี้อาจจะมีความรู้สึก ไม่อยากให้คุณสมหวังในเรื่องของความรักกับคนอื่นนะคะอาจจะกลั่นแกล้งอาจจะเหนี่ยวรั้งยื้อคุณนะคะดึงคุณไว้ทุกทางเท่าที่จะทำได้นะคะแต่ถามว่าคุณจะหลุดพ้นจากเขาหรือไม่คุณจะหลุดค่ะคุณจะได้ไปเจอเส้นทางความรักใหม่ๆคุณจะได้ไปเจอความสัมพันธ์ที่เขาซื่อสัตย์จงรักภักดีกับคุณคุณจะรอดพ้นภัยอันตรายจากคนรักที่ไม่จริงใจคนคนนี้นะคะเพราะคนนี้ศีลไม่เสมอกันกับคุณ นะคะชอบนอกใจชอบเอารัดเอาเปรียบชอบมีความคิดของการดูถูกคุณอยู่เรื่อยเลยนะคะออกมาค่อนข้างชัดเจนมากๆนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็รอดพ้น กับสิ่งที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic เรื้อรังมาอย่างยาวนาน คุณจะหลุดพ้น คุณจะรอดพ้นแล้วนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จทุกอย่างในสิ่งที่คุณต้องการนะคะน่าจะมีเรื่องที่น่ารำคาญจากแฟนเก่าบ้างในเรื่องของการแบบตามคุณดึงคุณอยากจะให้คุณกลับไปหาเขาให้คุณกลับไปง้อเขาเนี่ยอาจจะมีความน่ารำคาญอยู่สักนิดนึงแต่สุดท้ายเดี๋ยวเขาก็จนมุมจนปัญญาไม่สามารถที่จะทำอะไรกับคุณต่อแล้วคุณก็จะหลุดพ้นหมดเลยจากความรักที่มันเป็นรัก คู่เวรคู่กรรมเป็นแบบบ่วงกรรมจากคนคนนี้นะคะนี่คือเรื่องราวดวงของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะเป็นของเดือนมกราคม 2569 นะคะก่อนจากกันไปนะคะขออนุญาตฝากนะคะสีผึ้งนะคะตัวนี้จะเป็นสีผึ้ง Passion Love นะคะสำหรับการเจรจา ความรักความสัมพันธ์นะคะเป็นในเรื่องของการดึงดูดเนื้อคู่ดึงดูดคนที่ใช่ตัวนี้นะคะเป็นพุทธคุณนะคะไม่ต้องกลัวว่าของจะเข้าตัวนะคะใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะหลายๆคนได้ไปก็สมหวังเจอเนื้อคู่ตามที่เขาต้องการนะคะเนาะก็จะมีวิธีใช้แนบไปในกล่องให้นะคะตัวนี้จัดโปรให้จาก499 บาทเหลือเพียง399 บาทนะคะราคาโปรโมชั่นมีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยและก็จะไม่ได้ผลิตตัวนี้อีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นใครทันเก็บได้ก็เก็บนะคะและมีพิเศษวัตถุมงคลพิเศษนะคะได้มานะคะตัวนี้เป็นยังไงนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นสมเด็จพันล้านชื่อแบบรวยมากนะจริงๆอ้อได้มาจากวัดประดู่ทรงธรรมพระนครศรีอยุธยาซึ่งเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์มากในเรื่องของ วิชาอาคมนะคะที่ยุคสมัยก่อนยุคโบราณนะที่เขาจะต้องออกรบอ่ะเขาจะต้องอาบว่านยาอยู่วัดนี้ลงคาถาอาคมอะไรต่างๆอยู่ที่วัดนี้นะคะมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะคะได้มา2องค์นะคะตัวนี้จะอยู่ที่699 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะคะใครสนใจทักได้เลยนะคะนะ อีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ได้มาเหมือนจะพอจับสัมผัสและพลังงานดีก็เลยหยิบมานะคะมีแค่1ชิ้นนะคะตัวนี้จะเป็นตะกรุดนะคะเป็นตะกรุดมหาระงับนะคะป้องกันในเรื่องของภัยอันตรายไสยศาสตร์คุณไสยมนต์ดำอาถรรพ์อะไรต่างๆนะคะสามารถติดรถยนต์ติดกระเป๋าติดหิ้งพระไว้ได้นะคะระงับภัยอันตรายเหตุร้ายอะไรต่างๆนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่799 บาทนะคะ รวมค่าส่งแล้วใครสนใจทักได้มีแค่อันเดียวชิ้นเดียวนะคะเนาะก็ดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีนะสัมผัสแล้วแบบพลังงานถึงมากนะคะชื่อตะกรุดมหาระงับนะคะระงับภัยอันตรายนะคะสิ่งต่างๆไม่ให้เกิดขึ้นกับคุณนะคะสนใจทักได้เลยแคปหน้าจอบอกแอดมินนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากในการติดตามสนับสนุนนะคะเรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ